ทีมงานบอกว่าอยากกินสูตรเจโบแบบว่าเอาหมูเนี่ยเข้าไปยัดไส้ในนี้ก่อน
ถ้าเราบอกว่าเจโบไม่ยัด
โอ้ย เขาแล้วครับ
โอ๊ยอ๋อ
ดาราเขาจังไรเหมือนกันเนาะ หั่นเป็นแว่นเหรอ
เจโบอ่ะเจโบเอาอร่อยจะหันไปแว่นได้ไงมันเป็นปลาหมึก
อยากตบอีนี่วะ ไม่แล้วคือตอนนี้มีแฟนหรือยัง
จะเอายังไง
อยากมีแฟนอักษรย่อชื่ออะไร
อรอ
กูว่ามันขม
สวัสดีค่ะและนี่คือรายการหาทำ ช่วงนี้ใช้เสียงหนักมากแต่ว่าวันนี้ไม่อัดไม่ได้ค่ะทุกคนค่ะเพราะว่าเราอยู่กับดารานักแสดงชื่อดัง แล้วก็เป็นนักร้องชื่อดังนะคะคนที่มีชื่อเสียงมากในตอนนี้เธอทำได้ทุกอย่างนะไม่ว่าจะเป็นการเดินแบบการเป็นนักร้องคือทำได้ทั้งหมดเลยแล้วเชื่อว่านะคะหลายๆคนที่เห็นภาพปกเนี่ยก็จะรีบคลิกเข้ามาดูเลยค่ะเพราะว่าเราอยู่กับสาวตาโตโบเมลดา
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากเฮ้ยแกน่ากลัวมาก ถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องไม่แฟนเป็นเรายั่วค่ะยั่วยั่วเอ๊ะเอ๊ะ
พบกันใหม่สัปดาห์หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะยัง
วันนี้อยากมาทำเมนูอะไรคะ
ยำยำจัมโบ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะ
ค่ะว้า
สุดๆ
วัตถุดิบเราต้องเตรียมอะไรบ้างคะ
มีกุ้งมีปลาหมึกมีหมูสามชั้นที่ใกล้จะหมดแล้วเพราะเอแคร์กินไปเยอะมากแล้วก็นี่ค่ะเครื่องต้มยำใดๆ
เครื่องต้มยำเอาล่ะกระบวนการการทำวันนี้ยากไหมคะพี่โบ
ไม่ยากค่ะเพราะว่าเรามีตัวนี้แล้ว
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นค่ะซึ่งวันนี้นะคะกลัวว่าการแข่งขันจะง่ายไปค่ะทุกคนค่ะเรามีการจับฉลากค่ะอุปกรณ์การหั่นการลวกแล้วก็การหยิบค่ะอันนี้เป็นอุปกรณ์การหั่นค่ะนี่
มีดอิโต้
ใช้มีดเล็กนี่ค่ะมีดอีโต้ค่ะและมีดเซตนี้ตั้งแต่ซื้อมานี่คือการใช้วันแรกนะเนี่ยของหนูใช้
ใช่
พัก อุปกรณ์ในการหั่นเรียบร้อยนะคะต่อไปจะเป็นอุปกรณ์ในการลวกเส้นค่ะ อยู่สามอันควักแล้วควักอีกกู
กระทะ
เฮ้ยทำไมเราไม่ยากอ่ะหม้อหุงข้าว ต่อไปนะคะเป็นอุปกรณ์ในการหยิบค่ะลวกแล้วก็ต้องหยิบเส้นไง
ไม่มีมือเนาะ
มือเปล่าเหรอ ได้ซ่อมส่วนชั้นตะเกียบค่ะ
เฮ้ย
งั้นเดี๋ยวเราเข้าสู่กระบวนการทำเลยดีกว่าค่ะคุณผู้ชมค่ะ
ได้เลย
ไม่เราเทปนี้คือมีการแบบแยกกันทำอ่ะเหมือนรายการมาสเตอร์เชฟเลยอ่ะอุ้ยวันนี้เราใส่เยอะมากเลยอ่ะคือเครื่องปรุงข้นมากเลยอ่ะจริงๆอ่ะตัวยำยำเนี่ยเขาต้มแป๊บเดียวพอนะคะก็จะได้เส้นที่เหนียวนุ่มแบบนี้เลยค่ะทุกคนเห็นไหมนี่
ลงแล้วนะคะ
เอาล่ะตอนนี้เส้นของเรานะคะแม่3นาทีคือแบบโอ้โหดูดิได้เส้นที่มันเหนียวนุ่มแบบนี้เลยอะต่อไปนะคะแล้วเราจะทำนะคะประกอบร่างเป็นเมนูค่ะซึ่งปกตินะอันนี้เป็นคำแนะนำจากทางเรานะคะทุกคน1ซองให้ใช้น้ำ320
สุดๆ
ml นะคะนี่สามารถตวงได้เลยก็ประมาณ1แก้วแบบนี้นะคะทุกคนค่ะนี่ไม่ได้เยอะเลย เมื่อสักครู่นี้เราต้มไปแล้ว4ซองแล้วก็ 4 รอบถ้าเราตวงน้ำตามนี้นะเราจะได้คุณภาพรสชาติเนี่ยตามที่เขาโฆษณามาเลย
ก็ทำไป 4 ครั้ง ใช่
ถูกต้องมองให้ลึก
เหลืออีกหนึ่งแม่ค่ะ
แม่เส้นได้ที่กำลังดีเลยอะตอนนี้ลูกสาวนะคะกำลังจะเอาเส้นไปพักไว้ก่อน
ทำไม ค่ะ ฝ่ายน้ำล้นนั่นแหละ
ล้นตู้ไงรายการล้นตู้เน่
นี
่เอาเส้นมาพักไว้ก่อนไม่งั้นเดี๋ยวเส้นจะสุกไปกว่านี้เพราะว่าปกติเขาต้มแค่ 2-3 นาทีพอ
ใช่อันนี้ต้องมือเหรอ
ปลาหมึกหั่นไหมหรือว่าสูตรเจโบเป็นยังไงอะต้องหั่นไหมหรือว่ายังไงเจโบหั่นเป็นแว่นหรอ
เจโบอ่ะเจโบเอาอร่อยจะหั่นเป็นแว่นได้ไงมันเป็นปลาหมึก
อยากตบอีนี่วะ ทีมงานบอกว่าอยากกินสูตรเจโบแบบว่าเอาหมูเนี่ยเข้าไปยัดไส้ในนี้ก่อน
ถ้าเราบอกว่าเจโบไม่ยัด
เจโบเถียงได้ว่าถ้าเป็นเจโบเจโบไม่ยัด
มา
ต้องมือป้าอะไรอย่างเงี้ย
คนที่ใช้ตะเกียบต้องยัด
พักยากไปกว่าเดิม
ไม่ยากหรอกแหมยากว่ะ
แม้ทั้งทำอีกเราไม่มีโอกาสได้กินหนูว่าแบบถุงแบบนี้
เอแคร์ดูฉลาดเลยอ่ะว้าว
นี่ไงแม่บีบไหมโอ้ย เขาละครับ
โอ๊ยอ๋อ
ดาราเขาจังไรเหมือนกันเนาะ แม่มันยากอ่ะ ยกแม่มึงตกแหก
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมันเจอความร้อนอ่ะก็อย่างที่เคยบอกไงเจอความร้อนมันก็หายแล้วชโลก
อุ้ยแม่มันเปิดอ่ะไส้แตกอ่ะ
เสียวอ่ะ
เอ้ยเสียมือมึงเลยล่ะค่ะตอนเนี้ย แม่ลองลวกดูก่อนใช้หม้อหุงข้าวตามอุ้ยถกตามจับฉลากนะคะเป็นอยู่นะเนี่ยเป็นไรอ่ะ
อุ้ย เป็นอะไรอ่ะ
เป็นชิ้นเป็นอันอยู่นะคุณผู้ชมขามันสุกนะปลาหมึกยัดไส้มันหน้าตาแบบนี้หรออุ้ยตอนนี้มันแยกร่างกันเป็นเรื่องเป็นราวเป็นใหญ่เป็นโตไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเปลี่ยนแผนก่อนดีนะที่สาวกันก่อนเดี๋ยวให้เจโบนะคะบั้งปลาหมึกส่วนเอแคร์ปั้นหมู กินหมูปั้นตลกตลกนี่จะบอกให้นะว่าถ้าลมอันที่มันส่วนเกินออกไปแล้วอะดูดิ
ว่า เดี๋ยวรอ
มันเป็นแบบว่าตุ้มจิ๋วอะเมื่อกี้พี่โบบอกว่าชอบกินเลยอยากรู้ว่าชอบกินเมนูไหนเป็นพิเศษไหม
ช่วงนี้โบชอบกินเมนูเส้นไม่รู้ว่ามันจะอยากเป็นช่วงๆอะเมื่อคืนก็กินเมื่อเช้าแม่ก็ทำให้กินไม่ว่าจะกินอะไรยังไงถ้าได้กินกับคนที่เรารักคนที่เราชอบเราก็จะ
ทำไมอะ
happy แต่ว่าสิ่งที่ทำให้เราเติมเต็มในทุกๆวันนี้ได้เรามียำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นๆค่ะ
อุ้ยเสียงทีวีซีมาก
เอาใหม่ไหมเอาเสียง
เอาแบบว่าเอาโฆษณาเลยอะ
ยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้นแซ่บถึงเครื่องต้มยำกุ้งแท้ๆ
เลิศ
เธอต้องลองต้องลอง
ฟังนะเสียงกูเหมือนไข่ปลาร้าหมัก
แต่ไม่ว่าจะอะไรไงก็ตามถ้าเราได้กินยำยำจัมโบ้ต้มยำกุ้งน้ำข้นแล้วยังไงก็ร้อย
จะพูดกี่รอบ
ถ้าเราพูดจนกว่ารายการนี้จะจบ
กูอยากรู้ว่าจะพูดกี่รอบตอนนี้นะคะระหว่างพี่โบหั่นปลาหมึกนะคะไอ้แคร์ก็มาปั้นหมูนะคะทุกคนนี่ได้เรื่องได้ราวอยู่นะใช้มือเลยอย่างนี้เลยคือไม่รู้หรอกเขาปั้นกันยังไงอะไม่รู้วิธีอะคือแล้วกูชอบอะไรอย่างหนึ่งรู้ปะตอนเนี้ยก็ลวกแม่งไปเลยกุ้งหมูหมึกตอนนี้คืออยู่รวมกัน
ทำไปเหอะสุดท้ายมันก็อยู่ในกระเพาะ
กินกินไปเถอะ ในขณะที่ฝั่งเยโบบอกว่าทำทำไปเถอะยังไงมันก็อยู่ในกระเพาะเด็กฝึกงานถามว่าแล้วมันจะสุกปะตอนเนี้ย นี่อยากรู้เรื่องความรักเป็นยังไงบ้าง
ดี happy ดี
คือมีแฟนแล้วเหรออ้าว
เอา โทษทีนะแกเรามีคนคุยแล้วอ่ะ
โหเธอ
เจ็บสิ
อันนี้อยากรู้ว่าใครเป็นคนจีบใคร
ไม่มีใครเริ่มก่อนแต่ว่ามันเป็นแบบเป็นช่วงเวลาที่เราอะโสดณตอนนั้นอะไรเงี้ยก็เลยแบบฟังปะเนี่ยฟังอยู่ปะเนี่ย
ฟังอยู่
มองหน้าดิเวลาคุย
โอ้ยมึงฟังนะตอนนี้น่ากินมากเลยอ่ะทำไมเราไม่จบแค่ demo นี่วะ
ไม่พูดแล้วแม่งกูงอน เราอะเหมือนแค่แบบพาตัวเองไปอยู่ในจุดที่มันสามารถพูดคุยกันได้มากขึ้นอย่างเงี้ยก็เลยหลังจากนั้นก็เริ่มคุยกันมากขึ้น
แปลว่าอะไรอ่ะ <laughs> เอาภาษามนุษย์เดี๋ยวไปเอาภาษาดาราดิ
ไม่ได้ภาษาดารา
ไปอยู่ในจุดที่พูดคุยเอาง่ายๆดิ
เป็นการเอาตัวเองไปอยู่ตรงนั้นอะที่หนูโสดแล้ว ก็เดี๋ยวลองคุยกันดูก็ได้
คือตอนนี้เขาบอกว่างั้นเดี๋ยวเราลองคุยกันได้เราทำยังไง มันกูก็ก่รี๊ดแล้วใครจะอยู่ห้องอ่ะ
ใช ใช่เลย
ว้ายอะไรคะโยกกระดกอ๋อนี่แค่เลือด
อ๋อนึกว่า
นึกว่าเอ๋ตุ้มแตกไม่แล้วคือตอนนี้มีแฟนหรือยัง
จะเอายังไง มีแฟนหรือยังมีแฟนหรือยัง
ใคร ไม่มีแฟนโสดช่วยหาแฟนหน่อยดิอยากได้แฟนในวงการอ่ะก็คือ
ชอบคนไหนชื่ออะไรพูดมาเลยพูดชื่อมาเลย
อยากมีแฟนอักษรย่อชื่ออะไร
อลอ
กูว่ามันขม
ตอนนี้นะคะอยากเอากล้องมาดูอ่ะน่ารับทานมากพี่โบดูดิน่ากินมากทุกคนดูดิขั้นตอนต่อไปค่ะทุกคนค่ะเราจะมาทำน้ำกันนี่ล่ะ
ชอบเป็นจีมากอันนี้ใช่ไหมครับอันนี้ใช่ไหมคะขั้นตอนต่อไปนะคะ
นี่
นี่
ไม่แล้วคือมันละลายไวมากทุกคนเห็นไหมมันหอมมากตอนนี้คือลิ้นแบบแตกซ่านอ่ะลูกค้านี่หั่นเลยกระเทยชัวร์
หั่นเลย
โอ้โหแล้วไม่ช่วงนี้คือยังไงมีแฟนหรือยัง
เหมือนเอแคแหละ
มาร์กนิ้ว sleeping mask นี่ดูสิ
เฮ้ยแกใช้อะไรแกใช้ตะเกียบดิ
บ้านนี่มันคือที่ประคบตา เผลอไม่ได้เลยนะแหมถ้าเธอเป๊ะชิมได้นะ
อันนี้คือเอาอันใช้
ก็ใส่มีอิโต้ชิมสิ
มึงก็ใช้มีดเล็ก
เลิศใส่น้ำแข็งนะดูดเนาะร้อนๆเลยร้อนๆเลย ต่อไปเราจะมาเพิ่มความข้นและกิมมิกนะคะในเมนูนี้ให้มันน่าทานมากกว่าเดิมค่ะโดยการเพิ่มไข่ลงไปค่ะทุกคน เสียงปืนยิงขึ้นฟ้า
นี่ตอกมือเดียวค่ะ
ตรงนี้จะรีดเวลาแกอยู่กับแฟนแกเนี่ยนะไอหมอนั่นเนี่ยมันชอบกินของอร่อยมันพาแกไปกินบ้างไหม
ไปก็พากันไปกินอยู่แล้วที่แบบว่าร้านไหนอารมณ์อร่อยอย่างเงี้ย
ก็ไปกันหมดใช่ไหม
เจองเจโอที่เหมือนเจโบ
ไม่แล้วอยากรู้ว่ามีแฟนยัง
ว่า อีแค เดี๋ยวเถอะนะ
อ่ะผักเอามีไว้ทำอะไรอ่ะ
แค่ตกแต่งเพราะว่าอันเนี้ยอร่อยอยู่แล้ว
เออใช่ไม่ต้องปรุงเพิ่มเลยอ่ะตอนนี้นะคะแค่หั่นผักชีใบเลื่อยนะคะใส่เข้าไปในน้ำนิดนึงที่ความชอบส่วนตัวชอบกินมากเลยอ่ะ นี่อุ้ยหอมมากอันนี้เราใส่แบบแอบไหมให้รู้ว่านี่แหละคือต้มยำ original Thailand นี่หอมมากเฮ้ยหอมไม่ต้องใช้นี่มันดูเป็นแกงโฮกแกงโบ๊ะอ่ะเขาเรียกแกงโป๊ะแตกอ่ะอันนี้ใส่ไหมใบมะกรูดตลกตลกคือปกติเนี่ยถ้าเป็นใบมะกรูดเราต้องมีการยีให้มันเกิดกลิ่นหอมอโรมาของมันใช่ไหมแต่ว่าวันนี้เนี่ยถ้าไม่ต้องเพราะว่าจริงๆในซองเนี่ยมันหอมอยู่แล้วเราก็แค่ใส่เอาโรยเอาภาพรวมมะนาวหั่นเป็นแว่นทำเป็นไหมคะ
ยาว เพราะว่า ต้องมีขาปะคะ
พัก
เฮ้ยแม่เขาโดนเหรอ หัวพริกป้ายตา
ถูกต้องถูกต้องนี่แหละอุ้ยถูกต้องถูกต้องถูกต้อง
เดี๋ยวมึงถูกมีด
นี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้องต่อไปนะคะเราจะมาแต่งจานกันดีกว่านะคะ โอ้โห
โอ้โห
ร้อนๆเลยร้อนๆเลย
ว้าว
ตอนนี้จัดจานสวยมากแม่เอาอย่างนี้ระหว่างนี้นะคะเราเข้าสู่ช่วงหาขาย หาขายวันนี้มีอะไรมาขายคะแม่
มียำยำจัมโบ้ค่ะทั้ง5รสมาให้ทุกคนได้รับชมกันค่ะ
ตัวนี้ดียังไงคะตัวยำยำจัมโบ้
เส้นเขาเหนียวนุ่มลื่นแล้วเขามาพร้อมกับแพ็กเกจจิ้งใหม่จึ้ง
วันนี้เนี่ยคือแม่จะมาเล่าให้หนูฟังถึง5รสชาติถูกไหมแต่ว่ารสชาติเราใช้ในเทปนี้นะคะคือซองสีส้มเลยค่ะยำยำจัมโบ้รสต้มยำกุ้งน้ำข้น
แซ่บถึงเครื่องต้มยำจากกุ้งแท้ๆค่ะ
ซองสีแดงล่ะคะ
ซองสีแดงนะคะเป็นรสต้มยำกุ้งค่ะแซ่บไม่เหมือนใครจากกุ้งแท้ๆค่ะอันต่อไปนะคะตัวนี้ค่ะ
สีเขียว
ใช่ยำยำจัมโบ้รสหมูสับนะคะอร่อยเข้มข้นจากหมูแท้ๆค่ะ
สีฟ้าดีกว่านี่เห็นกำลังดังช่วงนี้เลยยำยำจัมโบ้รสต้มยำทะเลหม้อไฟค่ะแซ่บเต็มรสซีฟู้ดค่ะสุดท้ายมองให้ลึกนะลูกค้าสีเขียวเข้มค่ะแค่พูดก็เสียวแล้วว่ายำยำจัมโบ้รสผัดขี้เมาแห้งค่ะเผ็ดร้อนถึงเครื่องค่ะอุ้ย5รสชาติเลยนะคะให้เลือกสรรกันเน้นอีกครั้งนะคะ packaging ใหม่นะอันนี้ไม่ใช่ของปลอมนะคะบางคนไปเห็นตามห้างร้านว่าทำไมมันหน้าตาเปลี่ยนไปเขาเปลี่ยน packaging ใหม่นะคะหน้าตาสวยงามทันสมัยมากๆค่ะแล้วที่สำคัญเขาอัปเกรดตัวเส้นใหม่ด้วยนะ
ใช่ค่ะเพราะว่าตัวเส้นเขานะคะเหนียวนุ่มลื่น
จะบอกนะคะทั้ง5รสชาติเด่นยังไงแม่
แซ่บจากส่วนผสมจริงสิคะ
พูดง่ายๆคือถ้าอยากกินต้มยำกุ้งเนี่ยก็จะได้รับรู้ถึงรสชาติกุ้งจริงๆ
จุก ใช่
หรือว่าจะเป็นต้มยำกุ้งเหมือนกันแต่เป็นน้ำข้นน้ำเนี่ยก็จะข้นคักเลยกินได้แบบหูนัวๆเลยลูกค้า
สับ อ่ะ สุดๆจากวัตถุดิบของจริงทั้งนั้นเลย
ถูกต้องค่ะทุกเมนูนะคะคัดสรรมาอย่างดีค่ะ
สุดๆหาซื้อได้นะคะที่ร้านสะดวกซื้อค่ะห้างสรรพสินค้าแล้วก็ร้านค้าใกล้บ้านคุณค่ะ
ออนไลน์มีไหมล่ะ
มีค่ะ สามารถซื้อออนไลน์ได้นะคะที่ Shopee Lazada แล้วก็ทาง7ออนไลน์นะคะ หรือว่าติดตามข่าวสาร อยากจะรู้ว่ายำยำจัมโบ้เนี่ยเขามีอะไรใหม่ๆไหมอะไรยังไงก็สามารถเข้าไปได้นะคะในที่ Facebook นะคะ I love ยำยำค่ะ
ปังมากค่ะ ขอบคุณที่เอามามอบให้นะคะ วันนี้เยอะมากเลยนะคะ อย่าลืมนะคะยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
ยำยำจัมโบ้สุขให้สุดสไตล์เรา
เติมมาเต็มกราฟลูกค้าเอาอย่างนี้ ตอนนี้หิวมากแล้วเมื่อกี้แอบเห็นว่าจัดจานสวยมาก
มันแน่อยู่แล้ว
ไปชิมกันดีกว่าค่ะทุกคน
ไปค่ะ
เอาล่ะค่ะถึงเวลาชิมแล้วค่ะหิวแล้วแม่ เมื่อกี้เห็นไหมฟังคุณสมบัติไปแล้วหลายๆคนอยากกินอุ้ยเหนียวนุ่มมุากกดแบบคนอ้วนเลยป่ะนี่หมูนุ่ม
ส ดๆได้ดิ ว้าว มะนาวแบบใช่มาก
เส้นเหนียวนุ่มมากเลยอะรสชาติถูกต้องมากเลยทุกคนนี่ กินกับไข่แบบนี้นะ
เนาะต้องพูดบิวก่อนคุณผู้ชมคะตอนนี้เป็นเวลากี่โมงเวลากี่โมง
อุ้ยฉันได้ปลาหมึกยัดไส้ อันนี้นะคะเป็นเวลา 5 ทุ่มครึ่ง
ใช่
ฝนตกออกไปไหนไม่ได้แต่ที่บ้านมียำยำซองส้มอยู่ในตู้ต้มน้ำเดือดเดือด
อืม อืม
เอาของที่เหลือในเซเว่นต้มต้มรวมกันจัดจาน
อืม ฮะไม่ใช่เสียงอะไร
นี่จังหวัดดูจังหวัดอะไร
แกแต่ฉันว่ากินแบบนี้มันธรรมดาไปเว้ยเราต้อง challenge กว่านี้ลองกินแบบมีบทบาทไหมเนื่องจากพวกเราสองคนเป็นนักแสดง เบอร์ต้นๆ
ของโลก
เออวะ
คังคูใบเคยโทรมาบอกว่าสอนวิชาหน่อย
นี่คือคังคุโบนะคะ
<laughs> เธอกินธรรมดาไม่ได้ว่างั้นเถอะจะให้มีบทบาทในการกิน
เออ ใช่
มางั้นจับฉลากกันเลยว่าใครได้บทไหน พัก
เป็นไร
ซูเปอร์ฮีโร่
<laughs> นางร้าย
อุ้ย
เธอต้องขึ้นไปนอนบนเตาเดี๋ยวฉันจะทำกระโปรงเธอกระพือ ชีวิตจริงฉันเป็นคนดีมากอ่ะมันจะร้ายยากนะเอ๊ะตักดีๆอย่ามาทำแบบนี้ไม่รู้เรื่องรู้ราว
ค่ะ เราเจอไวร้ายแล้วมีนางตัวดีมาอยู่ตรงนี้
กินนี้มันดีๆเอ๊ะตะโกนตะเกียบมีก็คีบขึ้นมาเลี้ยงให้มันเส้นสวยๆเอ๊ะ
มันเป็นเหี้ยอะไรก็ไม่รู้ค่ะ
<laughs> เป็นซูเปอร์ฮีโร่แปลงร่างเลยแล้ว
หัวหน้าคะเราต้องแปลงร่างแล้วค่ะฮะวิธีการแปลงร่างคือต้องกินหมูกรอบก่อนเหรอ
เวลากินให้มันมีนะจี้หน่อยไม่รู้เรื่องรู้ราว ลอย บินบินบิน
พัก
ผ่านไหมคะผ่านไหมคะ
ไม่กินหมูกรอบเหรอ
ขี้เกียจเคี้ยว
เฮ้ยแคปลง TikTok โบไม่กินหมูกรอบเผยขี้เกียจเคี้ยว
เราเคยกามค้าง
จริงปะเนี่ย
เออเพราะว่าเคี้ยวเยอะแล้วพอถ้าเคี้ยวอะไรแข็งๆอ่ะ
แล้วต้อง เคี้ยวอะไรเคี้ยวหนม
อ่ะเดี๋ยวลองกินดู
กำค้างเพราะอะไรอ่ะหัวเราะเหรอ
เคี้ยวเยอะเคี้ยวแบบกินถั่วกินขนมกินอะไรแข็งๆกรอบๆอย่างเงี้ย
จริงเหรอแล้วอาการกรามค้างเป็นยังไง
ใช่ ก็เวลาแบบจะเคี้ยวข้าวจะกินคำแบบใหญ่ๆเท่านี้ไม่ได้อ้าปากไม่สุดกัดอะไรหรืออะไรเงี้ยก็จะได้ยินดังก๊อกก๊อกก๊อกอยู่ตรงกราม
จริงเหรอ วิธีการรักษาทำยังไงอ่ะ
ต้องใส่เอที่ครอบฟันอะเหมือนคนจะต่อยมวยอะแต่ไม่ใช่ยางอะ
แล้วถ้าเปิดศึกตอนดึกทำยังไงอ่ะถอดทันเหรอ
คืออะไรอะคะ ถ้าตั้งใจก็ทำได้ขอซดน้ำหน่อย
ใครที่ชอบนะบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปนะคะที่แบบว่าเส้นเหนียวนุ่มนะจุใจคนทานเนี่ยเรียนเชิญเลยคือน้ำเนี่ยแซ่บถึงเครื่องมากๆจะสังเกตว่าวันนี้นะคะเราไม่ได้มีการบุมะนาวเราก็ไม่ได้บีบจะบอกว่ารสที่ได้มาจากซองเนี่ยคืออร่อยมากจริงๆทุกคนมันมีความเข้มข้นแล้วใครที่แบบว่าชอบกินต้มยำกุ้งสูตรคุณย่าคุณแม่ที่บ้านที่มันเป็นข้นๆซองเนี้ยถูกต้องในวงการทำมาเยอะร้องเพลงนักแสดงเนี้ยชอบอะไรมากกว่ากัน
ชอบเธอ
ไอ้หมอนั่นเหรอ
เราชอบเธอนะ แบบ
<laughs>
ชอบอะ
อาจจะนั่งหน้าไหนคนบอกว่าเราอยากดูเบื้องหลังการหาทำมึงมาดูนะเบื้องหลังจริงคืออย่างนี้ต้องนั่งเกินแบบนี้
ก็ที่ตอนแรกบอกไงไม่แบ่งคนอื่นเลยมั้งนั่งอะ
ชอบอะไรเพราะว่าตอนที่เราร้องเพลงเราก็ถือว่าสุดนะเราอยู่คามิปะ
ชอบโม ใช่เป็นกามิกาเซ่เป็น girl group
แล้วกดดันนะการเป็นคามิกาเซ่เพราะว่าคามิกาเซ่เนี่ยคือตัวแทนวัยรุ่นในยุคนั้นเลยนะแล้วก็เป็นอะไรที่แบบแนวใหม่ที่ผู้ใหญ่ไม่เข้าใจด้วย
ก็กดดัน
ถามยาวไปปะ <laughs> มันเก็บกดอะแต่ต้องยอมรับว่าตอนนั้นคามิกาเซ่มันคือใหม่มากจริงอะในวงการเพลงอะ
เราแค่รู้สึกว่าเราชอบร้องเพลงเราชอบไอ้เรื่องการเต้นการอะไรอย่างเงี้ยเราไม่ถนัดก็จะเป็นคนหนึ่งในวงเลยที่แบบเต้นไม่เก่งเพราะคนอื่นอ่ะเขามีพื้นฐานด้านการแบบเรียนแจ๊สบัลเล่ฮิปฮอปอะไรกันมาเราเป็นคนเดียวที่หน้าฮ้านเป็นน้องเล็กด้วยอ่ะก็จะไม่เก่งอะไรเงี้ยเถียง
ไม่แล้วอยากรู้ว่าคามิกาเซ่เขามีเป็น main ปะแบบ main ร้อง main เต้นอะหรือทุกคนเท่ากันวะแบบถ้าเป็นวงเกาหลีสมัยเนี้ยเขาจะมีคำว่า main ร้อง main เต้น main หน้าตา
มันก็มีค่ะแต่ว่าโบอ่ะไม่รู้ว่าใครเป็นเมนอะไรบ้างเพราะตอนนั้นแบบง่ายๆเลยยังไม่ได้มีสมองมากสักเท่าไหร่ตอนเราเป็นนักร้องเราจะทำงานเที่ยงคืนเสร็จตีสาม
จริงเหรอร้านเหล้าเหรอ
ใช่ คือวงผู้หญิงส่วนใหญ่ก็จะได้ไปแบบตามร้านอาหารตามแบบอะไรอย่างงี้เนาะบ่อยกว่าเราก็จะเป็นเด็กที่น่าจะอายุไม่ค่อยยืนช่วงนั้น <laughs> เพราะว่านอนน้อยมาก
เช้ามาต้องไปเรียนอีก
ไปโรงเรียนอีกใช่
เส้นคือเหนียวนุ่มมากเพิ่มเติมและนี่นะด้วยความน้ำต้มยำกุ้งน้ำข้นนะคะนี่
ตะคริวตีนขา
แกดีใจป้าแกเป็นพรีเซนเตอร์ซองเนี้ย
เราว่ามันเป็นเรื่องของผลบุญนะที่เรากินมาตั้งแต่เด็กๆมันเลยส่งผลให้เราได้มีโอกาสได้ทำงานร่วมกับเขา
เหนื่อยตอนนั้นเราทำไงเราเพราะเราต้องเรียนไปด้วย
ก็บ่นกับแม่แหละว่าแบบเหนื่อยอะไรเงี้ยแต่ก็ชอบร้องเพลงชอบเจอเพื่อนอะไรเงี้ยชอบทำนู่นทำนี่ก็เลยทำให้เป็นที่มาของการชอบทำงานมาถึงจนทุกวันนี้อะไรเงี้ย
เดี๋ยวข่าวว่าเบื้องหลังการจะมาเป็นคนในบันเทิงอะแม่เราคือตัวบงการ
ใช่แม่อยากให้ทำอันนี้เราก็เลยอะตามใจแม่แม่มีความสุขเราก็มีความสุขเพราะว่าเราสุขให้สุดสไตล์เรา
เดินแบบก็ทำมาแล้วนักร้องเป็นมาแล้วนักแสดงล่ะยากไหม
แต่งยากนะเคยเรียนตอนอยู่ IS ค่ะแต่ก็ไม่เข้าใจว่าคืออะไร
acting คือตอนนั้นเรียนไง
เป็นการส่งสารให้คือการส่งสารสื่อสารให้คนตรงข้ามเข้าใจว่าเราสื่อสารอะไรโดยที่ไม่ใช่ภาษามนุษย์ถ้าทำถึงแล้วอีกคนเข้าใจว่าเราพูดอะไรเงี้ยแปลว่าผ่านหรือไม่ก็แบบพูดคำเดียวอย่างเงี้ยคำว่าไม่แต่คำว่าขอโทษพูดกันอยู่อย่างเงี้ยจนกว่าอีกฝ่ายที่พูดว่าไม่จะบอกว่าไม่อยากพูดคำว่าไม่แล้วอะแล้วคือครูก็จะถามว่าทำไมถึงแบบไม่อยากพูดแล้วแบบสงสารคนนี้แล้วที่เขาขอโทษมากๆสนุก
สงสาร สนุกอ่ะก็เป็นอีกหนึ่งโลกนะอยากเรียนมากเลยอ่ะอยากเป็นคนแสดงเก่งๆ
หยุดแสดงก่อนดิ
หลุดออกมาแล้วก็มาออกเพลงอีกก็ดังระเบิดระเบ้ออุ้ย
君の虜にな
ผมยาวก็รักกันได้นะเว้ย
เมียจ๊ะ
เอาจริงเอางี้ลองทบทวนสำหรับน้องๆที่เพิ่งเกิดตอนนี้กำลังตัวแดงๆอยู่โรงพยาบาลอยู่ในตู้อบอยากรู้ว่าโบเนี่ยจุดเริ่มต้น
มันจะฟังกันเหรอ
เพิ่งเกิดว่าคุณโบเนี่ยจุดเริ่มต้นจริงๆคืออะไรเพราะว่าตอนนี้เราฟังมาเราเห็นเรามีหลายอย่างมากเลยอะ
เข้าในวงการนะคะคือเป็นคิสซี่ไฟจากอเมริกาเซ่กอ
เฮ้ย
แล้วก็เข้ามาประกวดไทยซูเปอร์โมเดลได้ตำแหน่ง
อ้าวตอนนั้นเป็น RS แล้วเหรอแล้วเราไปประกวดไทยซุปได้เหรอ
RS ก่อนแล้วค่อยเป็นไทยซู ได้เพราะว่าเราหมดสัญญาแล้วตอนแรกอาจจะไม่ประกวดเพราะรู้สึกว่าถ้าเราประกวดแล้วเราได้คนก็จะบอกว่าอีนี่เด็กเส้นก็เลยบอกแม่ว่าไม่อยากประกวดหรอกแม่ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปดูเฉยๆก็ได้แต่คราวนี้เห็นคนเขาแบบประกวดกันเห็นเขาก็เดินกันคันพอเราขึ้นไปเดินปั๊บ
เพราะอะไรอ่ะ อืม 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 อืม
เข้ารอบจากพันกว่าคนปะพอได้ตำแหน่งใช่ไหมคะก็เซ็นสัญญาช่องรักษาตำแหน่ง1 ปีเซ็นเป็นนักแสดงอีก1ปี
อืม เออ อืม เออ
ใน1ปีนั้นน่ะคือไม่ได้เป็นนักแสดงเลยเพราะว่าไม่เข้าใจว่าการ
อืม
cast งานต้องทำอะไรยังไงคือครั้งแรกที่ไป cast เขาให้โบไปนั่งมองดาวและให้มองตอนเที่ยง
อืม
ตากูอย่างเงี้ย ดาวสวยจังเลยนะคะพี่คิดเหมือนหนูไหมคะ อย่างเงี้ยแล้วเขาบอกไม่น้องน้องทำหน้าไม่อินเลยไม่ใช่เลย
อืม อืม
มันจะไปได้ได้ไงให้นั่งโอ้
เออมองดาวมัน
โห
นึกออก
ก็เลยแบบเขาคงไม่อยากให้เราให้จริงๆแหละแล้วหลังจากนั้นของค่ายดีด้าค่ะเขาก็ให้โบไปแบบทำนู่นทำนี่แล้วก็อยากจะให้เล่นละครเรื่องนี้จริงๆเขาก็
อืม อืม
cast พยายามแบบจนกว่าจะได้อย่างเงี้ยส่งช่องแล้วส่งช่องอีก
อืม ก็ได้เป็นนักแสดง
ใช่
ต้องบอกว่าเทปเนี้ยหนูพูดเลยว่าหนูเป็นเทปที่หนูมีความสุขมากสนุกด้วยแล้วที่สำคัญนะคะยังมียำยำจัมโบ้ค่ะที่เข้ามาเติมสีสันให้กับเทปนี้ค่ะ
ใช่ค่ะเพราะว่าสุขให้สุดสไตล์เราค่ะ
ยิ่งมียำยำจัมโบ้นะคะก็ยิ่งมีความสุขเพิ่มขึ้นค่ะหวังว่าเพื่อนๆนะคะจะชอบเทปนี้นะคะทุกคนค่ะสนุกจริงๆค่ะอ่ะทิ้งท้ายกันอีกนิดนึงหาได้ที่ไหนเนี่ยบางคนอยากทานแล้วเนี่ยดูจนจบคลิป
คะ ห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศเลยนะคะแล้วก็ถ้าอยากจะสั่งออนไลน์นะคะก็สามารถสั่งได้ที่ Shopee Lazada แล้วก็7 ออนไลน์นะคะสั่งมาเลยจ้าตุนไว้ที่บ้านเลย
ตุนแบบจุกๆได้เลยค่ะ
สามารถติดตามยำยำจัมโบ้นะคะได้ที่เพจ Facebook I love ยำยำนะคะฝากด้วยนะคะก็คือติดตามข่าวสารทุกอย่างในนั้นได้เลย
ฝากผลงานหน่อยมีอะไรนอกจากกันเป็นพรีเซนเตอร์ซองส้มนี้
ตอนนี้นะคะก็มีเพลงค่ะแนะนำให้เป็นแฟนเรานะคะฝากด้วยแล้วก็เพลงก่อนหน้านี้ก็คือแฟนผมน่ารักฝากด้วยนะคะแล้วก็ละครค่ะเรื่องโลกหมุนรอบเธอน่าจะได้ชมกันทางช่อง3นะคะช่วงไม่ปลายปีนี้ก็ต้นปีหน้าค่ะแล้วก็อีกเรื่องนึงค่ะคุณพี่เจ้าขาดิฉันเป็นห่านมิใช่หงส์นะคะฝากรับชมกันด้วยนะคะ
เออวะ
ค่ะ
ตอนแกพูดชื่อเพลงอีนี่ทำท่าลึกลนซูมหน้ามันหน่อยแสดงว่ามันเพิ่งรู้ว่ามันเป็นเพลงเขาเหรอ
หรอ
หนูฟังบ่อย
ฟังบ่อยมากแล้ว TikTok ใช้เสียงนี้กันเยอะมากอ่ะลองสดให้น้องฟังหน่อยปะ
แฟนผมน่ารักจังเลยครับเจอแบบนี้ก็ตายดีครับ
เอ๊ะ
ไม่มีแฟน
เพลงใหม่เพลงใหม่เพลงใหม่
ถ้าเธอยังไม่มีใครแนะนำให้เป็นแฟนเราถ้าเธออยากได้คนที่ดีก็ต้องมีแฟนเป็นยำยำจ้ะ
อุ้ยรอดน่ะแกเสียงร้องเพราะเนาะแกได้ไปเป็นนักร้อง
แกแต่แกพูดเก่งนะแกควรเป็น YouTube
สนุกเนาะทีแรกก็จะแบบเฉยๆหรือเปล่านางเป็นชนีเรียบร้อยอ๋อตัวจริงตลกสนุกมากเลยไปและผู้เข้าชมใหม่นะคะอย่าลืมกด subscribe ด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเทปหน้าหาทำอยากให้ใครมาหาทำอีกนะคะก็คอมเมนต์บอกกันได้อุ้ยเมนพูดไปเถอะไม่เมนหรอกตรงเนี้ยคือพูดไป
เดี๋ยวก็เม้นบอกว่าพี่โบน่ารักพี่โบตลกพี่โบสวย
ตอนนี้มีคนเมนขึ้นมาแล้วเนี่ยว่าเอแคร์ตลกมากอยากให้เชิญมาอีก ไปแล้วค่ะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ
ยิ่งได้ลองอะไรใหม่ๆ มันลุ้นมันสนุกแล้วก็ได้อร่อยไปด้วยค่ะ เหมือนได้ใช้ชีวิตที่ใช่สไตล์เราทุกวัน แต่พอเจอของกินที่เราชอบแล้วเนี่ย มันใช่ ก็ไม่อยากเปลี่ยนใจนะคะ บอกก่อนเลยนะคะ เช่นไปกินกับเพื่อน กินกับแฟนด้วยเนี่ย ยิ่งจอยๆเลยค่ะ
เจ๊แคร์ไม่ใส่ผักหรอ
ผักเราเอาไว้โรยปะ
เอาไว้แต่งหน้า
เอาบางอ่อนนะหนู
ได้ค่ะ
แบบปริญญาลูก
ติดกับตานิดนึง
มึงเข้ามาทำไหม ตัวบงการเนี่ย